สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณปุ้มปุ้ยผู้โต ได้มีการโพสต์ข้อความ และโพสต์คลิป ลงในกลุ่ม อย่าหาทำแฟนคลับ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ประเทศกูเท่านั้น ที่ทุกๆครั้ง จำเลยมาตั้งโต๊ะ นั่งแถลงข่าว ประดุจคนสำคัญของประเทศ การแถลงไม่ได้มีอะไรเลย เหมือนทนายไม่ต้องการให้ไอ้จำเลยพูดมาก รวบรัดตัดตอน แถมทนายยังเตือน ไอ้พวกขี้ข้า ขี้คอกทั้งหลาย ว่าอย่านำเสนอข่าวบิดเบือน ลงหัวข้อที่อาจเข้าข้อกฎหมายได้ คดีลูกป่า คือศาลอุทธรณ์ยืนตามศาลชั้นต้น ภาษาชาวบ้าน พ่อมึงผิด แต่ศาลท่านเมตตา ไม่ลากหัวมันเข้าคุกก็แค่นั้น ชดใช้ค่าปรับ มึงก็ยังคือจำเลย กระทำผิด เข้าใจไหม ดูหน้าแตนสิ หน้าเสียอยู่นะ คลิปแถลง อยู่ในอย่าหาทำ วี วี ไอ พี นะจ๊ะ
ไม้ก็คืออย่างนี้นะฮะคืออยากให้อธิบายก็คืออย่างนี้นะฮะคือคดีป่าไม้เมื่อเช้าเนี่ยนะครับเดิมอ่ะศาลพิพากษานะโทษจำคุกที่เราลงอาญาไว้สำหรับลุงพลเนี่ยนะฮะแล้วก็มีค่าปรับด้วยนะใช่นะปรากฏว่าอัยการโจทก์ก็อุทธรณ์นะศาลอุทธรณ์ก็ภาคสี่ก็มีคำพิพากษาวันนี้นะพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นนะฮะพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น ประมาณนี้นะฮะถ้าก็รอโทษจำโทษจำคุกที่ที่ศาลพิพากษาชั้นต้นไว้ก็รอลงอาญาชั้นอุทธรณ์เหมือนกันเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย
ก็รอ
เหมือนศาลชั้นต้นตัดสินยังไงก็ศาลอุทธรณ์ท่านก็ยึดพิพากษายืนตามนั้นนะครับมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ต้น
จะถามอะไรไหมลูกพอลี่พอเบนซ์บาแดง
ไม่มีถาม
ไม่มีเนาะ
ไม่มีเนาะก็ตามนี้นะฮะเนาะเอาตามนี้นะครับ
ก็เวลาที่พวกเราพูดในไลฟ์สดหรือทำคลิปต่างๆก็อยากจะให้พวกเราทำในส่วนที่ สาระสำคัญเท่านั้นอย่าไปแตกประเด็นอะไรมากจนจนบางทีท่านทนายท่านอาจจะทำงานแบบอึดอัด
คือบางทีข้อมูลที่ลงไปอาจจะไม่ถูกต้องนะครับเมื่อเช้าก็อาจจะเห็นคลิปบางคลิปลงไปบอกว่าศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ยกฟ้องนะ
ยืนยันตามศาล
คำว่ายกฟ้องกับ ไม่ยกฟ้องไม่เหมือนกัน
ครับ
ศาลอุทธรณ์ท่านพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น นะ ไม่ใช่ยกฟ้องในคดีนะครับ นะพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นนะ คือบางทีในส่วนของรายละเอียดคดีนะลึกๆลงไปต้องดูคำพิพากษาเป็นหลักว่ายังไง บางทีข้อมูลที่เราสื่อไป สู่บุคคลภายนอกอาจจะคลาดเคลื่อนไปนะครับ ก็คือยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นนะครับ
จริงๆเข้าใจนะ
เข้าใจครับ
ใช่นะเข้าใจ
ก็คือยืนยันตามศาล
พี่ชายเข้าใจนะ
ครับผม
ชั้นต้น
เข้าใจครับถูกต้องใช่
ก็คือรอรอลงอาญา
พี่หนึ่ง เข้าใจไหมครับ
รอลงอาญายืนตามศาลชั้นต้น
รอยาใช่
พี่อิสระโอเคนะ
ครับ
เรียบร้อย
จะรอหมดแล้วนะ
ครับถ้าไม่มีใครถามอะไรนะครับก็ก็ฝากทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยัง
หมดแล้ว
อยู่เป็นกำลังใจให้กับลุงกับป้าตลอด ก็ขอบคุณครับ
ครับก็ เดี๋ยวส่งท้ายส่งท้ายนิดนึง
ส่งท้าย
ตอนนี้ ยูทูบเบอร์ที่ลงข่าวต่างๆนะให้ระมัดระวังในการลงนะอย่าคาดคะเน หรือเขียนข้อมูลไปที่ ไม่ไม่เราไม่มั่นใจก็อย่าไปเขียนนะเพราะมันจะความเสียหายแก่ส่วนรวมนะครับให้ระมัดระวังปรึกษาหารือกัน หรือถามลุงพลป้าแตนหรือถามทนายก็ได้นะหากจะเขียนอะไรลงไปเพราะว่าหากคาดเคลื่อนข้อเท็จจริงไปแล้วมันก็ไม่ถูกนะครับบางคนสื่อที่รับไปข้างหน้าเขารับปลายทางก็อาจจะเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนไปตามที่เราลงข่าว ถ้าไม่ชัดเจนไม่เข้าใจ ก็อย่ารีบลงนะอย่างนั้นนะแล้วก็รับผิดชอบในการกระทำของเราด้วยที่ลงไปนะครับ เราอย่าเอาสนุกนะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะสื่อออกไปเนี่ย ทำให้เห็นความรับผิดชอบของยูทูบเบอร์แต่ละคน ที่ต้องรับผิดชอบต่อตัวเองนะ แล้วก็รับผิดชอบต่อในคดีด้วยนะครับ แล้วการคาดคะเนในเรื่องคดีต่างๆในส่วนที่นี่ก็ไม่ไม่อาจคาดคะเนหรือไม่ให้ข่าวใดทั้งสิ้นเรื่องคดี เพราะศาลท่านพิจารณาคดีอยู่นะครับ ศาลท่านก็ดีท่านอัยการก็ดีทางตำรวจทุกฝ่ายทำงานเต็มที่นะทำเต็มที่ เราอย่าไป อย่างอื่นนะอย่าพูดอย่างอื่นนะเพราะทุกฝ่ายก็ร่วมกันทำงานเต็มที่นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คงประมาณนี้นะวันนี้ครับผมครับครับ
ขอบคุณ
ครับ
โอเคนะครับครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
<laughs> หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ให้มันได้แบบนี้ ทุกๆครั้งสิ ทำไมคนพวกนี้ไม่เข็ดไม่จำจริงๆ กับการกระทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง ของกลุ่ม จำเลยในคดี ถูกตักเตือนตลอด ที่มีนัด ขึ้นสืบพยาน เกิดมาเพิ่งเคยเห็น แถลงข่าว หน้าไม่อาย ทำความดีอะไรมา เป็นไงล่ะไอ้พวกข้างไข่ข้างแคม เฮกันสนั่นเลยนะว่า ศาลยกฟ้องที่ไหนได้ จะโดนหมิ่นศาล เอาไม่รู้เรื่อง โดยกูเห็น ดีใจ จนหน้าไม่อาย ไม่บอกบุญกันเลย ดีใจ จัดว่าเขายกฟ้อง เจ้านายคราวนี้ จะซา ออกกันอีกไหม ใครทำอะไร มันได้ ก็แค่ศาลเตือน มันไม่สนหรอก ตั้งโต๊ะ วางมาดเป็นคนสำคัญทุกครั้ง วัวลืมทีน ลืมเขา สี่ขา สันหลังหวะ ต้องโชว์พร้อมช่อดอกไม้ทุกครั้ง สมุนปรนเปรอเข้าไป สองตัวเนี่ยเคยสร้างความดีอะไร ให้สังคม ก่อนเกิดคดีชมพู่เสียชีวิต ต้องเสลอมาแถลงข่าวโชว์แม่ยกตลอด มองหาเงาหัวตัวเองด้วยนะ ไอ้สองตัว สองนรกเมื่อไหร่ มึงจะเข้าคุกสักทีวะอย่าลืม เอาอียา เข้าไปด้วยนะ เห็บเกาะ ติดไม่ปล่อยเลย ยังไงก็เชื่อว่า มันทำน้อง ติดตามข่าวมาตั้งแต่แรก ทุกวันนี้เห็นหน้ามัน ยังอยากกระทืบ ถ้ามันแน่จริง อย่าดีแต่ปากประเทศเรานี้นั้น มันก็ยังมีอะไรพิสดารมากมาย กว่าชาติอื่นเขาอีกอยู่นะครับ แต่เราอยู่ได้ และจะอยู่ต่อไป ฮ่าฮ่าฮ่า มันหนักขึ้นทุกวันเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เอาเงินเก็บไว้กินตอนแก่ดีไหม ส่งไปให้จำเลย ลืมตัวทำไมคะ ฮ่าฮ่าฮ่า ดูหน้าตาแต่ละคน เฮ้อ พูดไปก็เมื่อยปาก นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ